สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันใหม่ ThaiPBS มาแล้วนะครับ เช้านี้พบกัน 29 กันยายน 2566 คุณผู้ชมอยู่กับผมเชอสารศรีสัจจังครับ
ดิฉันสิริมาทรงกลิ่นค่ะ
และผมวีริศหุ่นเจริญครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้มีหลายเรื่องที่น่าติดตามกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของคดีที่มีการค้นบ้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะช่วงค่ำที่ผ่านมาหลายคนบอกนะคะว่าโอ้โหในโลกออนไลน์เนี่ยค่ะก็ได้มีการพูดถึงกันเป็นละครเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะคะที่ได้มีการเปิดเผยตัวออกมาแล้วก็เปิดหน้าให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนั่นก็คือคุณมินนี่สุชาดานะคะ
ครับ ครับซึ่งคุณมินนี่เนี่ยพอออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครั้งแรกเรียกได้ว่าหลายประเด็นเนี่ยหลายคนบอกโอ้โหจริงเหรอจริงหรือเปล่าหรือไม่อาจจะต้องมีการตรวจสอบกันอีกนะครับว่าเป็นจริงอย่างที่คุณมินนี่พูดหรือไม่รวมถึงเรื่องของความสำคัญ
ครับ
กับทางด้านพันตำรวจเอกภาคภูมิด้วยนะครับ
ครับคือจริงๆชื่อมินนี่ไม่ได้เป็นชื่อใหม่เลยนะครับในข่าว
ครับ
ค่ะ
นี้เป็นชื่อที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่วันแรกๆด้วยซ้ำนะครับแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าคุณมินนี่จะเดินทางกลับมาไทยแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาหลังจากได้รับการประกันตัวไปเนี่ยก็อยู่ต่างประเทศซะส่วนใหญ่
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่เธอเดินทางกลับมาแล้วเธออ้างว่าที่เธอต้องมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเพื่อเป็นการปกป้องสิทธิ์ของตัวเธอเองและให้สัมภาษณ์ในมุมของเรื่องส่วนตัวของเธอเท่านั้น
อืม
ก็มีหลายประเด็นที่เธอพูดแล้วก็อาจจะทำให้เป็นคำถามต่อไปนะครับว่าคนที่จะต้องมาตอบเนี่ยน่าจะเป็นตำรวจชุดที่จับกุมเธอด้วย
อืม
รวมทั้งชุดที่เข้าไปตรวจค้นบ้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยหรือไม่นะครับมาไล่เลียงกันนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับหลังจากที่เดินทางกลับมาจากประเทศสิงคโปร์ก็เข้าพบกับทางตำรวจนะครับเพื่อที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมในขณะเดียวกันก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามีหลายประเด็นเหลือเกินที่เธอออกมาให้สัมภาษณ์และอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องนี้เหมือนกันครับ นี่ครับเป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับนางสาวสุชานันท์หรือว่ามินนี่ เดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล 5 เพื่อเข้าพบพนักงานสอบสวน หลังจากเข้าพบเสร็จปุ๊บก็เดินออกมาแล้วก็เจอสื่อมวลชนรุมล้อมกันอยู่แบบนี้ครับเธอบอกว่าเดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครับก็มาให้สัมภาษณ์จริงๆนะครับนักข่าวก็ไปรุมสัมภาษณ์เธอแบบนี้เธอยืนยันอย่างแรกคือเธอไม่ใช่เป็นเจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะให้ทนายความเป็นคนที่เปิดเผยรายละเอียดครับ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งคือรูปภาพ
ค่ะ
ครับ
ที่หลายคนน่าจะได้เห็นละ สื่อก็นำมานำเสนอสื่อสังคมออนไลน์ก็นำไปโพสต์กันเยอะรูปภาพที่ถูกตีความได้ว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 เธอยืนยันในประเด็นนี้บอกว่าก็รู้จักกันจริงๆและเคยคบหากันเมื่อปี 2563 มาก่อน หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยนะครับ หลังจากทราบว่าอีกฝ่ายมีครอบครัวแล้ว กระทั่งมาถึงปีที่แล้วครับ 2565 ก็กลับมาพูดคุยกันคบกันอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้จุดสำคัญอยู่ตรงนี้แหละครับ คือเธอตั้งคำถามถึงรูปที่ถูกเผยแพร่ออกไป คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าในสื่อเราก็มีนะ
ค่ะ
แล้วก็ในสื่อสังคมออนไลน์ก็เต็มเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เธอบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยโพสต์ แล้วก็ภาพเนี่ยไม่น่าจะหลุดจากตัวเธอนะครับ โทรศัพท์เครื่องดังกล่าวที่มีรูปอยู่กับตำรวจ PCT 4 ซึ่ง PCT 4 คือชุดที่ไปจับกุมเธอ
ครับ
ค่ะ
ตอนปลายเดือนกรกฎาคมนะครับ แล้วตำรวจก็ยึดเอาไว้หลังจากที่มีการบุกค้นบ้าน และเธอยังบอกว่า ตำรวจพยายามบังคับให้รับสารภาพด้วยครับ
ที่ตำรวจมาจับกุมตรวจค้นหนู หนูเนี่ยให้โทรศัพท์ให้ทุกอย่างเพราะเขาก็บอกว่าไม่มีข่าวไม่มีหลุดแน่นอนไม่มีอะไรพี่ไม่ได้ทำอะไรแน่นอน แต่ในวันนี้ทุกอย่างทุกคนเดือดร้อนเพราะหนู ตัวพี่หนึ่งเองก็เดือดร้อนเพราะหนูท่านบิ๊กโจ๊กเองก็เดือดร้อนเพราะหนูเพราะมีรูปถ่ายในโทรศัพท์ของหนูซึ่งหนูไม่เคยไปโพสในโซเชียลมีเดียช่องทางไหนเลยสักช่องทาง
แสดงว่าเราเชื่อว่าภาพนั้นหลุดมาได้ยังไง
ค่ะ หลุดมาจากในโทรศัพท์หนูเครื่องเดียวค่ะหนูมั่นใจความสัมพันธ์ลึกซึ้งที่บอกว่าเป็นสามีภรรยาลึกซึ้งอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยไม่มีนะคะอันนี้หนู confirm ว่าไม่มีไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกัน
แล้วสถานะจริงๆยังไงคะ
สถานะจริงๆก็สนิทกันคบหากันค่ะ
คบหากันในฐานะอะไรฮะ
ก็คนคบหากันในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ
ครับ
คือเรื่องรูปที่คุณมินนี่พูดถึงเนี่ยนะครับโดยอ้างว่ามันอยู่ในโทรศัพท์ที่ทางด้านตำรวจ PCT 4 เนี่ยเอาไปนะครับแล้วทำไมมันถึงมีการเปิดเผยภาพนี้ขึ้นมาคุณมินนี่ก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าคือช่วงที่โดนตำรวจจับณตอนนั้นเนี่ยคือเขาอ้างว่ามาบังคับให้เขียนว่าหนูและพี่หนึ่งทำเว็บพนันร่วมกันก็คือเป็นตำรวจเหมือนกันนะครับก็เธอก็ตั้งข้อสังเกตอ้างว่าตั้งข้อสังเกตนะครับว่ามาบังคับให้หนูเขียนในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง
อืม
แล้วเขาบอกว่าหนูว่าแล้ว
ค่ะ
ครับ
คือถ้าวันนั้นเขียนให้ในสิ่งที่ต้องการเรื่องนี้ก็คงจะจบก็คือคงไม่มีการเอารูปอะไรเงี้ยมาเปิดเผยโดยอ้างว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะเธออ้างว่าวันนั้นเนี่ยค่ะมีตำรวจอยู่2คนอยู่กับเธอนะคะคนหนึ่งก็เอาโทรศัพท์มือถือเธอไปแ
ครับ
ครับ
ล้วก็อีกคนหนึ่งก็อย่างที่บอกค่ะบอกว่าให้เซ็นยอมรับสารภาพแต่ว่าสุดท้ายเธอไม่เซ็นวันนั้นที่ถูกจับเนี่ยประมาณตี 3กว่าๆนะคะ
ครับ
ครับที่เธอเรียกว่าพี่หนึ่งก็คือผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาวๆเมื่อสักครู่นี้ก็คือพันตำรวจ
ครับ
ค่ะ
เอกภาคภูมิเนี่ยนะครับทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือคลิปนี้ครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ความสัมพันธ์กับบิ๊กโจ๊กล่ะ
นั่นน่ะสิ
อืม
เป็นยังไงรู้จักกันไหม เมื่อวานนี้มินนี่ก็ตอบประเด็นนี้เหมือนกันนะครับหลังจากที่มีคลิปร้องเพลงดูจะค่อนข้างสนิทสนมกันเหลือเกินนะครับมินนี่ยืนยันบอกว่าไม่ได้รู้จักบิ๊กโจ๊กเป็นการส่วนตัว เคยเจอแค่2ครั้ง เจอกันเนี่ยเพราะรู้จักกับทางพันตำรวจเอกภาคภูมิพาไปร่วมงานเลี้ยงพร้อมกับขอความเป็นธรรมในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะครับเนื่องจากตัวเธอเองก็มีลูกวัย6ขวบที่สามารถรับรู้ข่าวสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์หวั่นจะกระทบต่อจิตใจของลูกเธอครับ
อยากขอโทษท่านบิ๊กโจ๊กที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับหนูเลยอยากขอโทษพี่เอสุภาชัยที่อยู่ดีก็ต้องอาจจะต้องโดนเรียกไป แต่ที่สำคัญสิ่งที่หนูอยากขอโทษที่สุดก็คือต้องขอโทษพี่หนึ่งเพราะในวันนั้นน่ะวันที่หนูโดนชุดPCTจับกุมสายแรกที่หนูเป็นคนโทรหาโทรศัพท์เขาบอกให้โทรหาติดต่อญาติหนูกดสายเดียวโทรหาพี่หนึ่งสายเดียวเพราะหนูไม่รู้ติดต่อใครพี่หนูผู้หญิงตัวเล็กหนูทำยังไงอ่ะหนูรู้จักตำรวจก็คือรู้จักแค่เขาก็กดไปปุ๊บเขาบอกว่าไปจะไปสน.ไหนไปทุ่งก็ไปทุ่งมหาเมฆก็ไปแค่นั้นเองค่ะ
แล้วพี่หนึ่งได้ช่วยเราเรื่องของการประกันตัวไหม
ไม่ค่ะหนูมีทนายของหนูทนายของพี่ชายหนูมาประกันตัวหนู
สำหรับมินนี่ถูกจับกุมและตกเป็นผู้ต้องหาเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2566 ครับ คดีเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ พบเงินหมุนเวียนกว่า100 ล้านบาท ก่อนที่จะมีการออกหมายจับตำรวจ 8 นาย ซึ่งเป็นนายตำรวจคนสนิทของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล หลังพบหลักฐานการรับเงินจากบัญชีม้าที่เชื่อมโยงกับเว็บพนันออนไลน์นั่นเองนะครับ
ครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยนะครับทางด้านผู้สื่อข่าวเองก็ถามในประเด็นหลากหลายกับคุณมินนี่เหมือนกันนะครับเรื่องหนึ่งที่คุณมินนี่ถูกถามก็คือ
ค่ะ
ให้ได้ให้เงินเนี่ย ทางด้านกับพี่หนึ่งยืมจริงหรือเปล่า
อืม
ซึ่งเธอก็บอกว่าก็ได้ให้ยืมจริงๆนะครับแต่ว่าในบางช่วงบางตอนเนี่ยคือเธอก็ไม่ได้อยู่ในประเทศก็ให้คนอื่นจัดการให้
ครับ
นะครับแล้วก็ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมจะต้องให้ทางด้านพี่หนึ่งนะครับหรือว่าพันตำรวจเอกภาคภูมิยืมเงินเธอก็บอกว่าเพราะเห็นว่าข้าราชการตำรวจเนี่ยเงินเดือนอาจจะไม่เยอะก็เลยให้ยืมไปผู้สื่อข่าวก็ถามต่ออีกครับแล้วเงินที่ให้ยืมไปเนี่ยพี่หนึ่งเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าเป็นเงินมาจากไหน
ค่ะ อืม
ซึ่งทัวร์เธอเองเนี่ยก็ปฏิเสธที่จะตอบเรื่องนี้เหมือนกันนะครับแต่ก็ยืนยันนะครับว่าไอ้เรื่องของการทำเว็บพนันอะไรเนี่ยไม่ได้ทำแล้วก็ไม่ได้รู้จักคนที่ชื่อบอสตานด้วยนะครับ
ค่ะอย่างเว็บพนันนะคะเธอยืนยันนะคะระหว่างที่มีการตอบคำถามกับสื่อมวลชนช่วงค่ำที่ผ่านมาใช้เวลาประมาณ 20 กว่านาทีถูกยิงคำถามเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมมีทั้งเรื่องของเว็บพนัน
ครับ
ครับ
เรื่องของรูปที่หลุดออกมาประเด็นหนึ่งที่เธอย้ำอะค่ะบอกว่าคือมีความกังวลใจเพราะว่าลูกเธอเองเนี่ยก็เล่นสื่อโซเชียลเป็นแล้วนะคะก็มีความกังวลเหมือนกันว่าลูกเนี่ยจะไปรับรู้ทีหลังก็อาจจะมีผลกระทบต่อจิตใจได้อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นะคะมากไปกว่านั้นเธอนึกถึงครอบครัวของเธอ
อืม
เธอขอร้องนะคะบอกว่าอยากจะให้สื่อมวลชนเนี่ยอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวของเธอโดยเฉพาะคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เพราะว่าเธอก็ได้เล่าให้ฟังนะคะว่าระหว่างที่มันเกิดเรื่องขึ้นนะคะมีสื่อมวลชนสำนักหนึ่ง
ครับ
ครับ
ไปถึงบ้านของเธอเลยแล้วก็ไปคุยกับแม่บ้านของเธอที่เป็นชาวเมียนมา
ครับ
อืม
และเอาโทรศัพท์ของชาวเมียนมาคนนั้นเนี่ยมาดูด้วยว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรอยู่ในนั้นบ้างเ
โอ้โห
ครับ
ธอก็บอกว่าตรงจุดนี้อะค่ะไหนๆก็ไหนๆก็คงจะต้องเปิดหน้าแล้วก็ให้สัมภาษณ์กันแบบนี้ส่วนคดีที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันเธอบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการรายงานตัววันที่
ครับ อืม
14 ตุลาคมแล้วก็คดีที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันเนี่ยค่ะจะให้ทนายเป็นคนตอบคำถามจะเป็นส่วนใหญ่เมื่อวานก็มีคำชี้แจงออกมาบางส่วนด้วยนะคะ
ครับ
ครับที่ต้องติดตามกันวันนี้ดูเหมือนว่าคำถามจะตกไปอยู่ที่ตำรวจชุดที่เข้าจับกุมเธอนะครับ
ครับ
ค่ะ
1คือเรื่องของภาพหลุดออกมาได้อย่างไรโทรศัพท์ยังอยู่ที่ตำรวจใช่หรือไม่
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วทำไมถึงหลุดออกมาได้ 2 ก็คือมีความพยายามจะให้มินนี่เซ็นเพื่อรับสารภาพหรือว่าระบุว่าพันตำรวจเอกภาคภูมิมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์จริงหรือไม่นี่น่าจะเป็นคำถามที่ตำรวจจะต้องตอบให้ได้